มีการแจกคูปองให้กับแจกคูปองอาหารนะครับให้กับน้องอนุบาลด้วย
ครับผม
ฝากผู้ปกครองไปรอรับน้องที่ด้านขวามือ
คูปองนี้คือใช้ได้ทุกร้านไหมครับครูตะวัน
เอ่อเกือบทุกร้านแล้วกันต้องสอบถามก่อนครับ
เกือบทุกร้านใช่ไหมครับ โดยต้องต้องสังเกตเนาะมีสัญลักษณ์ถ้าร้านไหนติดว่าแลกคูปองก็คือสามารถใช้ได้นะครับอ่ะยิ้มหล่อๆสวยๆให้กล้องนะครับอ่ะเป๊ปซี่หนึ่งทีถ่ายภาพหมู่ไหมครูตะวัน
ใช่
น่าจะมีถ่ายภาพหมู่ครูนุบาลถ่ายรูปด้วยไหมครับ
ครับผม โอเค
อ่าเดี๋ยวรบกวนแต่ละคน
ร่วมงานนะครับที่เข้ามาก็สามารถให้กำลังใจน้องๆอนุบาลได้นะครับไม่ใช่บุตรหลานของท่านก็ให้กำลังใจได้นะ
ใช่ครับเห็นความน่ารักความสดใสแบบนี้แล้วนะครับก็อดใจยังไงไหวยังไงเงินในกระเป๋านะครับก็ต้องควักซื้อนะครับข้างหลังมีจุดจำหน่ายนะครับ
โอเค
เรียบร้อยเนาะถ่ายรูปน่าจะ พอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวลงผู้ปกครองนะครับรับบุตรหลานได้ทางฝั่งด้านซ้ายของเวทีนะครับ
เดี๋ยวให้เดินเป็นแถวลูกเออทั้งหมด
ครับก่อนลงขอเสียงปรบมืออีกสักหนึ่งครั้งนะคะ
เย
สุดยอดมาก้เลย
น่ารัก
ขอตบมือ
อ่าทั้งหมดซ้ายหัน
ซ้ายหันไปทางไหนเอ่ยหนึ่งสองสามเออ
ซ้ายหันลูกอ่าเดินเดี๋ยวเดินเป็นแถวนะครับ
ฝั่งโน้นครับคนหล่อ
เป็นแถวเป็นแถว ระหว่างนี้เดี๋ยวให้ผู้ปกครองไปรอรับน้องนะครับตรงทางลงเพราะว่า
ครับผม
โรงเรียนของเรามี คูปองนะครับคูปองอาหารให้น้อง
หล่อๆสวยๆน่ารักกันทั้งนั้นเลยนะครับ
เต็มไปเลย เอาละครับ
นึกถึงตัวเองตอนเป็นเด็กขึ้นมาทันทีทำไมไม่มีงานแบบนี้
เอาละครับคุณเท่ครับการแสดงชุดต่อไปเราขยับลูกขึ้นมา
ยังไม่หมด ยังไม่